ประเสริฐนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปเรียนสัมภาษณ์บริษัท YLG คุณพวรรณนะครับ ดูว่าทิศทางและแนวโน้มทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ขณะนี้ตลาดหุ้นไทยเรานะฮะก็ เรียกว่า ทรงตัวอยู่แถวแถว 1,222 จุดนะครับ อ้าวนี่ก็ตลาดหุ้นไทย เมื่อวานนี้ปิด 1226อ๋อนี่ก็ลบลงมา 4 จุดนะฮะอ้าวดูนี่เลย เผอิญผมก็ยังไม่ได้ไปซื้อ iPad มาสักทีนะ iPad หายไป นะครับอ้าวดูตลาดหุ้นหน่อยนะลบ 4 จุดนะฮะตอนนี้เหลือ 1222 นะครับ ก็ตัวใหญ่ๆที่ ออกมานะครับก็มี Advance นี่ Advance Info มาวิ่งขึ้นเอาขึ้นเอา เพราะว่ากำไรดีมากเลยนะ AIS นะครับ ตอนนี้อยู่ 210 บาทบวกมา 3 บาทนะครับ แล้วก็แบงก์กรุงเทพโอ้วันนี้ลบ4บาท50 เหลือ 198บาท50นะฮะ แล้วก็InTouch นะฮะ บวกสลึง 165 สลึง CPF ลบ 75 ตังค์เหลือ 32บาท25อ้าว CPF นี่กำไรตั้ง 14,000 ล้าน แล้วทำไมหุ้นถึงลงนะฮะ แล้วก็ กรุงไทยแบงก์ลบ 30 สตางค์16บาท50 CPO นะฮะลบ 25 สตางค์33บาท50นะครับ นี่ก็เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆนะฮะ ทีนี้อ้าวทางคุณพวรรณมาแล้วนะครับ เราจะไปคุยกับทาง YLG นะฮะทิศทางและแนวโน้มทองคำจะลงต่อหรือเปล่านะฮะตอนนี้คุณพวรรณพร้อมแล้ว สวัสดีครับ คุณพวรรณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
คุณพวรรณอยู่ในสายแล้วยังครับ
ค่ะ
เดี๋ยวปรับเสียงหน่อยนะฮะ
ค่ะ
อยู่ในสายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับได้ยินแล้วครับ คุณพวรรณครับ
ค่ะ
แนวโน้มของราคาทองคำเนี่ยเมื่อคืนตกลงมาเหลือ 1,600 เหรียญเนี่ยนะฮะ ทิศทางและแนวโน้มต่อไปจะเป็นยังไงครับ
เชื่อว่ายังคงเป็น sideway อยู่วันนี้ก็อาจจะเป็น sideway down มีโอกาสที่จะทำ low ใหม่ต้องดูว่าสามารถทำต่ำกว่า 1,590 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไหมเพราะเมื่อวานนี้ไปทำ low อยู่แถว 1,591 กว่านะคะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะมีการ test ข้างล่างอีกรอบหนึ่งถ้าผ่านเนี่ย หลุด 1,900 1,590 มีโอกาสที่จะเห็น 1,580 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้แต่เชื่อว่ามันก็ยังเป็น sideway อยู่อาจจะแตะต้านแตะรับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มองว่าวันนี้เนี่ยแนวรับแรกอยู่ที่ 1,590 แนวรับที่2อยู่ที่ 1,580 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนแนวต้านเนี่ยเรามองไว้ที่ 1,607 เป็นต้านแรกแล้วก็ต้านที่2อยู่ที่ 1,615 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หลักๆเมื่อวานนี้ที่ทองคำย่อลงมาเนี่ยก็น่าจะมาจากการประกาศดัชนี ราคาผู้ผลิต PPI นี่นะคะตัวเลขมันดีขึ้น
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากมันไม่มีอะไรที่จะให้เล่นข่าวได้เลยก็คงจะเอาตัวเลขเล็กๆพวกนี้มาพอผลประกอบการดีขึ้นก็ทำให้นักลงทุนแห่ขายทองคำออกมาซื้อ US ดอลลาร์แทนนะคะ
อืมนะครับก็เรียกว่าแหมทองนี่
ค่ะ
ก็ คนนึกว่าจะดีดกลับขึ้นไปได้ท้ายสุดก็ลงมาใหม่นะฮะ <coughs> ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ระดับจิตวิทยาสำคัญคือ
ค่ะ
1,600 เหรียญพอดีเลยนะฮะคุณพวรรณครับ
ค่ะสังเกตได้ว่าเมื่อวานตอนไปทำโลที่ 1,590 เนี่ย
ครับ
แล้วมันดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นแถวนั้นน่าจะมีจุดรับซื้อขึ้นมาค่อนข้างเยอะก็อย่างที่บอกก็คือว่าด้วยความมันเป็น sideway เพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนในกรอบก็สามารถทำกำไรถ้าเรามองเป็น sideway down ก็ short ไว้ก่อนเวลาไปจุดที่เป็นจุด take profit แล้วก็ลงมาแตะแนวรับค่อยช้อนซื้ออีกทีหนึ่งนะคะ
อืมคือ ดู ราคาทองแล้วนะฮะ ราคาทองแล้วเนี่ยมัน ลงมาจาก 1,922 เหรียญเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้ว1ปีเต็มๆเลยอะนะฮะ ก็แหมตอนนี้ก็ยังอยู่แค่ 1,600 เหรียญนะฮะคุณพวรรณครับเท่ากับลงมาราวๆ300
ค่ะ
เหรียญนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมก็
คือหลักๆทองคำเนี่ยจะไปได้ต่อก็ต้องมีการ อัดระดมเงินเข้ามาในระบบเยอะๆที่เขาเรียกว่า QE 3
โอ้ครับ
พอเงินมันเข้ามาในระบบเยอะเงินก็จะออกมาสู่ตลาดทุนตอนนี้เนี่ยตลาดทุนกำลังรอเงินก้อนใหม่เข้ามาที่เขาจะลือกันว่า
อืม
QE 3จะมาไม่มาผิดหวังไม่ผิดหวังอะไรประมาณนี้ค่ะคือถ้าไม่มีเงินก้อนใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่มีสามารถไม่มีเงินโฟลเข้ามาในตลาดก็จะมีการวนเงินใช้กันในตลาดเอา
ครับ
บอนด์ระยะสั้นมาผ่อนระยะยาวเพื่อให้ดอกเบี้ยคือมันเป็นเงินก้อนเก่าอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเห็น 1,900 อีกรอบหนึ่งก็คงต้องรอ QE 3ว่าจะมีไหมก็วันที่ 31 จะมีการประชุมของCentral Bank ทั่วโลกนะคะ
อ๋อครับ
ประชุมกันแล้วก็นายเบนเบเนเก้เนี่ยอาจจะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินแต่จริงๆเนี่ย นโยบายจริงๆน่าจะแถลงกลางเดือนหน้าคือประมาณวันที่ 13-14 แต่ด้วยความที่อันนี้เป็นการ meeting ใหญ่ของทั่วโลกก็อาจจะมี แถลงออกมาว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงอาจจะเป็นการเกริ่นถ้านายเบนเบเนเก้มีการเกริ่นถึง QE 3 ก็เชื่อว่าโอกาสที่ทองคำจะกลับตัวขึ้นค่อนข้างสูงแต่มีนัยยะหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือว่ากองทุนใหญ่ของโลกเนี่ยจะมี2กองทุนซึ่งลงทุนใน SPDR Gold
อ๋อครับ
SPDR เนี่ยค่ะค่อนข้างเยอะเนี่ยจะมีกองทุนพอสันซึ่งกลต.เพิ่งประกาศออกมาว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยทางพอสันกรุ๊ปเนี่ยได้ลงทุนในทองคำเพิ่มขึ้นมาอีก 26% อันนี้น่าจับตามองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าในโอกาสใกล้ๆน่าจะเห็นทองคำปรับตัวขึ้นหรือแม้กระทั่งจอร์จโซลอสซึ่งเขาเคยลงทุนในกองทุนในทองคำเนี่ยตอนช่วงทองคำตกเขาก็ขายไปเยอะแล้วนี่เพิ่ง
อืม อ๋อ อืม
กลับเข้ามาช้อนซื้ออีกเพิ่มปริมาณขึ้นมาอีกประมาณ 100% เพราะฉะนั้น2กองทุนนี้เวลาเขาลงก็ต้องจับตามองว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นเขาก็คงต้องมองว่ามีความเป็นไปได้ค่ะ
คือสรุปแล้ว กองทุนของยอสโซรอสนะฮะกับกองทุนของพอลสันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอลสันนี่เป็นกองทุนใหญ่ไหมฮะคุณพวรรณ
ใหญ่ค่ะพอสันกรุ๊ปเนี่ย เขาลงทุนในทองคำเนี่ย 18% ของกองทุนทั้งหมดถือว่าเยอะมากนะคะ
โอ้เหรอฮะก็ไม่ถือว่าไม่น้อยกว่าสไปเดอร์โกใช่ไหมฮะ
ค่ะ เขาลงทุนใน Spider Gold ค่ะ
อ๋อเขาลงทุน
คือ Spider Gold เป็นกองทุนทองแล้วก็พวกฟันทั้งหลายก็จะมาลงทุนมาซื้อ
อืม
Spider Gold ไปเป็น
อืม
กลุ่มของกองทุนตัวเองเวลากองทุนเขาลงทุนเขาก็จะเฉลี่ยลงทุนในหุ้นตัวนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์แต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือเฉลี่ยแล้วเนี่ยลงทุนใน Spider Gold เมื่อไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยของจอร์จ โซรอสเพิ่มขึ้นมา 100% ซึ่งเป็นทองคำ เขาก็ไม่ได้บอกแล้วค่ะว่าเปอร์เซ็นต์เก่ามันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เพียงแต่เขาบอกมาว่าเคยลงทุนเซว่าถ้า 10% ของจอร์จ โซรอสก็ขึ้นมาเป็น 100% ก็คือ 20% หรือพอสันกรุ๊ปเนี่ยเขาบอกมาเลยว่าปัจจุบันนี้อยู่ที่ 18% ก็ขึ้นมาประมาณ 26% ของกองทุนทองเวลาบอก 18% คือกองทุน 100% เป็นทองคำ 18% แต่ถ้าเทียบทองคำอย่างเดียวคือมันขึ้นมาประมาณ
อืม
26% นะคะ
โอ้ครับก็เรียกว่าตอนนี้สองกองทุน
ฟันใหญ่เริ่มมองเห็นว่าลงทุนในทองคำระยะยาวน่าจะเริ่มมองเห็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้านักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวอย่างที่ดิฉันเคยบอกแถวจุด 1,580 1,550 560 ถ้ามีโอกาสเห็นให้ซื้อและถือได้ค่ะ
อืมก็เรียกว่า ตอนนี้สองกองทุนใหญ่ของโลกนะฮะโซรอสกับพอลสันเนี่ยเข้ามาทยอยเก็บทองคำนะฮะเห็นว่า
ค่ะ
เขามองว่ามัน ต่ำในรอบ4 ปีที่ผ่านมานะฮะ เขาก็เห็นว่าถ้าซื้อระยะยาวๆก็พอไหวก็เลยเข้ามา ตรงนี้ก็จะช่วย shore up คือทำให้ราคาทองไม่ตกไปมากกว่านี้หรือเปล่าครับคุณพวรรณ์ครับ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งที่เรามองคือกองทุนเนี่ยก่อนที่เขาจะลงทุนอะไรเขาน่าจะมีการวิเคราะห์แล้วเขาก็น่าจะมองว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นหรือนี่เป็นจุดโลเนี่ยน่าจะใช่แล้วถึงได้โดดเข้ามาลงทุนนะคะ
นะครับก็เรียกว่าคือ พอมีชื่อยอสโซลอสเข้ามามีชื่อพอสันเข้ามานี่ก็ทำให้ตลาดทองคำคึกคักขึ้นมาอีกนิดหน่อยหรือเปล่าครับ
เริ่มมีสีสันค่ะ
นะ
ค่ะ
นะเอาละครับก็เรียกว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องติดตามนะฮะถ้าทองย่อลงมา 1590 1580 น่าซื้อไหมครับคุณพวรรณ์ครับ
ก็น่าทยอยสะสมค่ะ1590 1580ทยอยสะสมสัก 10-20% แต่ถ้าเห็น1550แถวนั้นน่าจะซื้อด้วยปริมาณที่เยอะหน่อยได้ค่ะ
นะฮะโอ้ถ้าลงมา
ค่ะ
1550 นี่น่าซื้อนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง YLG เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับคุณพวรรณ์ครับ
026775520ค่ะ
6775520 อ้าวได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณพวรรณมากนะครับ
5520 ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม